ฉันหนวกหูทีมนั้นมากเลยอ่ะทำไมอ่ะ เขาตีกลองทำไมอ่ะเขาขายของไม่ได้หรอเขาเลยตีกลองอ่ะ
ผมไปพูดให้ไหม
เออ
Live Section รอบสุดท้าย จะจบลงภายใน 10 นาที
โทษนะครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
คือไม่ได้จะอะไรเลยแต่ว่าเสียงมันดังมากๆ เพราะว่าห้องเราติดกันนะครับ
ไปบอกทีมอื่นด้วย
เฉียงเดินเข้ามาในห้องบอกเราเสียงดังฉันแน่ค่ะ
บุ้งบังบุ้งบังบุ้งบังนึกว่ามีคนเชิดสิงโต
มันไม่ได้มีกฎนี่ว่าอยู่ห้ามเสียงดังก็คือ happiness อะ
ทีมโน้นยังติดกันยังไม่เดินไปด่าเขาเลย
ก็ไม่ได้อยากจะด่า แต่ว่ามันก็รบกวนคนอื่นไง
ตีเบาๆตีมอยู่ในห้องตัวเอง
ไม่แต่ว่ามันไม่มีมารยาทไง
สิ่งที่ทีมมาสเตอร์เจนนี่ทำวันนี้ไม่มีมารยาท
นี่ห้องเจนนี่ค่ะ อ่านสิคะ
คือจริงๆว่าเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์ห้องอื่นๆเขาเป็นยังไง แต่ว่า mission ที่ทุกคนได้รับเท่ากันหมด ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอด
นิสัยเสียมาก
คุณพี่มีสิทธิ์บอก